ค่ะ สวัสดีค่ะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เป็นวิชาสังคมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ อยู่กับมิส chanida duangplee นะคะ ชั่วโมงนี้นะคะ เราก็จะมาศึกษาเรื่องความเป็นมาของศาสนาคริสต์นะคะ ศาสนาคริสต์เนี่ย เป็นศาสนาที่เกิดขึ้นมาเป็นระยะเวลายาวนานมาแล้วนะคะ มีผู้นับถือศาสนานี้กระจายอยู่ทั่วประเทศต่างๆนะคะ หรือว่าทั่วโลกนั่นเองนะคะ ศาสดาของศาสนาคริสต์ชื่อว่า พระเยซูนะคะ พระองค์เนี่ยเป็นชาวยิว ประสูติเมื่อวันที่ 25 ธันวาคมนะคะ ที่หมู่บ้านเบธเลเฮมนะคะ แคว้นยูดาห์ในดินแดนปาเลสไตน์นะคะ ปีที่กำเนิด เป็นปีคริสตศักราชที่ 1 นะคะ หมายความว่าอย่างไร ก็คือปีที่พระเยซูกำเนิดขึ้น เขาจะเป็นการนับปีคริสตศักราชที่ 1 นะคะ แตกต่างจากศาสนาพุทธนะคะ พุทธเนี่ยจะนับปีพุทธศักราชที่ 1 ก็คือหลังจากที่พระพุทธเจ้านะคะ ปรินิพพานไปแล้วครบ 1 ปีก็จะตั้งขึ้นเป็นปีพุทธศักราชที่ 1 นะคะ อันนี้คือแตกต่างจากศาสนาคริสต์นะคะ พระเยซูเนี่ย มีพระบิดาชื่อว่าโยเซฟนะคะ และพระมารดาชื่อว่าพระนางมาเรียนะคะ ในช่วงวัยเด็กนะคะ พระเยซูเนี่ยเป็นเด็กเฉลียวฉลาดมากนะคะ แล้วก็มีความสนใจในเรื่องของศาสนธรรมนะคะ พระเยซู จึง และพระองค์เนี่ยก็ได้ศึกษา จนมีความรู้แตกฉานในหลักธรรมต่างๆนะคะ พออายุย่าง 30 ปีนะคะ ก็ได้พบกับนักบุญโยฮันนะคะ แล้วก็ได้รับการล้างบาปนะคะ รับศีลล้างบาป ต่อมาเนี่ยพระองค์เนี่ยก็ได้ประกาศหลักธรรมนะคะ เพื่อ พอพระองค์นะคะ ศึกษาธรรมเสร็จแล้วเนี่ย มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของหลักธรรม เป็นอย่างมากแล้วนะคะ พระองค์เนี่ยก็ได้ประกาศหลักธรรมนะคะ เพื่อไปสู่การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะคะ ต่อมาเนี่ย พระเยซูเนี่ยนะคะ ก็เผยแพร่ศาสนานะคะ เป็น ระยะเวลา 3 ปีให้กับนักบวชชาวยิวนะคะ พอทีนี้ นักบวชชาวยิวเนี่ยก็กลัวว่าชาวยิวเนี่ยจะหันไปนับถือศาสนาและศรัทธาพระองค์จนหมดนะคะ จึง ใส่ความพระองค์นะคะ จนถูกประหารชีวิต และพระเยซูเนี่ยก็ถูกประหารชีวิตโดยการตรึงบนไม้กางเขนนะคะ อย่างรูปอย่าง รูปทางด้านขวามือนี้นะคะ ที่เราได้เห็นกันนะคะ รูปนี้นะคะก็จะเป็นรูปแรกที่เห็นนี้นะคะ ก็จะเป็น พระเยซูกำเนิดนะคะ จากบิดานะคะ บิดาชื่อโยเซฟนะคะ และพระมารดาชื่อพระนางมาเรียนะคะ ศาสนาคริสต์นะคะ มีพระเจ้าสูงสุดชื่อว่าพระยะโฮวานะคะ ส่วนทางรูปนี้นะคะก็จะเป็นกรุงเยรูซาเล็มนะคะ ประเทศอิสราเอลนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นดินแดนปาเลสไตน์นะคะ ในปัจจุบันนี้ ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็น ประวัติของศาสนาอิสลามนะคะ ศาสนาอิสลามเนี่ยถือเป็นศาสนาของชาวอะไรคะนักเรียน ชาวมุสลิมนะคะ เป็นศาสนาที่มีคนนับถือมากเป็นศาสนาหนึ่งนะคะ ซึ่ง มีผู้นับถือกระจายอยู่ทั่วโลกนะคะ อย่างเช่นประเทศไทยเนี่ย อย่างประเทศไทยก็จะมีชาวมุสลิมนะคะ อยู่ทางภาคอะไรของประเทศไทยคะนักเรียน แน่นอนค่ะอยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทยนะคะ ที่เราเห็นกัน อย่างเช่นจังหวัดสตูล ยะลา ปัตตานี นราธิวาสนะคะ ศาสดาของศาสนาอิสลามนะคะ ก็คือท่านนบีมูฮัมหมัดนะคะ ท่านนบีมูฮัมหมัดเนี่ยเกิด ที่เมืองเมกะนะคะ หรือว่าเขาจะเรียกเมืองว่ามักกะนะคะ แล้วแต่นะคะว่าเขาจะเรียก ทีนี้พระองค์เนี่ยนะคะ ประสูติ บิดาของ ท่านนบีมูฮัมหมัดนะคะ จะบอกว่าท่านนบีมูฮัมหมัดเนี่ยเป็นบุตรของอับดุลเลาะห์ นะคะ แล้วก็ นาง อามีนะนะคะ แต่พระองค์เนี่ยเป็นเด็กกำพร้านะคะ จึงอยู่ในความดูแลของลุงนะคะ ลุงเป็นผู้อุปการะค่ะ ในช่วงวัยหนุ่มเนี่ยพระองค์ก็ทำงานกับ นาง คอดียะนะคะ ทำหน้าที่ควบคุมกอง คาราวานนำสินค้าไปขายนะคะ ต่อมาเนี่ยก็ได้แต่งงานแล้วก็มีบุตรธิดาด้วยกัน6คนนะคะ เมื่อครั้งไปหาความสงบสุขบน ภูเขา นะคะ มีทูตสวรรค์เนี่ยนำโองการ ของพระเจ้าเนี่ยมาประทานแก่ท่านนะคะ แล้วก็ ท่านนบีมูฮัมหมัดเนี่ยนะคะก็ได้ประกาศศาสนาคือให้บูชาพระพุทธเจ้าเพียงองค์เดียวนะคะ แล้วก็ให้ทำลายรูปเคารพต่างๆให้หมดสิ้นนะคะ ศาสนาอิสลามเนี่ยนะคะก็เกิดขึ้นที่นครเมกะนะคะ ประเทศตอนนี้อยู่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะ ท่านนบีมูฮัมหมัดเนี่ยนะคะก็ได้ ประกาศศาสนาได้ ประกาศ ศาสนาได้13ปีนะคะจึงสามารถรวบรวมแคว้นต่างๆนะคะแล้วก็อาณาจักรของชาวอาหรับ ต่อมาก็ถึงแก่กรรมเมื่อปีพ.ศ. ปีพุทธศักราช 1175 นะคะขณะนั้นนะพระองค์ก็มี พระชนมายุได้63พรรษานะคะ ในสไลด์นี้นะคะก็คือรูปภาพของนครเมกะนะคะประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะในรูปภาพนี้นะคะก็จะมีชาวมุสลิมเต็มเลยเดินทางมาจากทั่วโลกนะคะเพื่อมาสักการะหินเมกะนะคะ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนเราเรียนเรื่องความเป็นมาของศาสนาคริสต์นะคะแล้วก็ศาสนาพุทธศาสนาอิสลามนะคะแต่ก็จะมีสไลด์ต่อไปนี่นะคะก็จะเป็นเรื่องของหลักธรรมในของศาสนาพุทธนะคะเราจะลงลึกในเรื่องของหลักธรรมศาสนาพุทธแล้วก็จะมีแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ หลักธรรมความสำคัญในของศาสนาพุทธนะคะจำได้ไหมคะว่าหลักธรรมใดที่เป็นหัวใจของศาสนาพุทธนักเรียนจำได้ไหมคะ โอวาท3นะคะในสไลด์นี้นะคะโอวาท3แน่นอนก็ต้องมี หลักธรรมอยู่3ข้อใช่ไหมคะคือ1การไม่ทำความชั่วนะคะ2การทำความดี อันนี้นักเรียนสามารถเปิดไปหน้าที่ บทที่2นะคะเรื่องของหลักธรรมของศาสนา นะคะหน้าที่14นะคะ หน้าที่14ในหนังสือของนักเรียนนะคะ หลักธรรมแรกนะคะ อย่างแรกเราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าหลักธรรมของศาสนาพุทธทำไมเราต้องเรียนเรื่องของหลักธรรม นะคะ เขาจะบอกว่าศาสนาแต่ละศาสนาเนี่ยมีจุดมุ่งหมายสำคัญนะคะก็คือการนับถือ ศาสนาและการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขนะคะ ถ้าในสังคมนะคะไม่มีศาสนาเกิดขึ้น นักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนค่ะถ้าศาสนาเนี่ยจะสอนให้ทุกคนเป็นคนดีนะคะมีการ อยู่ร่วมกันอย่างสามัคคี มีความรักความสามัคคี แล้วก็มีความเข้าใจในของ ศาสนาต่างๆนะคะมีการอยู่ร่วมกัน ได้อย่างสมานฉันท์แต่ถ้าไม่มีหลักไม่มีศาสนา นักเรียนว่าอะไรจะเกิดขึ้นคะ ค่ะ ก็ แน่นอนค่ะว่าประเทศในสังคมเราเนี่ยก็จะวุ่นวายไปหมดเลยนะคะทีนี้ ทำไมเราต้องเรียนหลักธรรมพวกนี้ด้วยล่ะคะนักเรียน หลักธรรมนี้นะคะก็เพื่อเป็นการ ฝึกให้เราเนี่ยนะคะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบนะคะ อย่างเช่น โอวาท3เนี่ยนะคะก็จะสอนให้ทุกคนเนี่ยไม่ทำความชั่วนะคะ 2 การทำความดีอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็ 3 การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์นะคะ โอวาท3เนี่ยนะคะถือว่าเป็นหลักธรรมที่เป็นหัวใจสำคัญของศาสนาพุทธนะคะ ต่อมานะคะในเรื่องของเบญจศีล เบญจศีลคืออะไร เบญจศีลคือข้อปฏิบัติเพื่อละเว้นการทำความชั่วนะคะ มีอยู่ 5 ประการ 1 คล้ายๆไอ้นี่เลยค่ะ เขาเรียกอะไร ศีล5ใช่ไหมคะ ข้อ1เนี่ยก็คือห้ามฆ่าสัตว์ ข้อ2 ห้ามลักทรัพย์ ข้อ3 ห้ามประพฤติผิดนะคะ 4 ห้ามพูดโกหกนะคะ ข้อ 5 ห้ามเสพ สิ่งของมึนเมานะคะ เขาบอกว่าหลักเบญจศีลเบญจธรรมเนี่ยคือสอนให้เราละเว้นจากการทำความชั่ว ซึ่งเรียกว่า ศีล5นั่นเองนะคะ อย่างศีล5เนี่ยเราก็เป็นข้อห้ามทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ ต่อมานะคะก็เป็นสไลด์นี้ สไลด์นี้ก็จะพูดเรื่องของเบญจธรรมนะคะ เบญจธรรมเนี่ยเป็นหลักคำสอนที่สอนให้เราทำความดี ทั้ง 5 ประการ อย่างเบญจศีลก็คือข้อห้ามใช่ไหมคะ อย่างเบญจธรรมเนี่ยก็คือข้อที่เราปฏิบัติเพื่อให้บุคคลเนี่ยกระทำความดีมีอยู่ 5 ประการนะคะ 1. มีความเมตตา 2. ประกอบอาชีพสุจริต 3 นะคะ มีความสำรวมในกามนะคะ 4. มีความ ต้องพูดความจริง 5. เป็นผู้ที่ไม่ประมาทนะคะ ค่ะมาถึงสไลด์นี้นะคะ ก็เป็นแบบทดสอบนะคะ แบบทดสอบนี้นะคะ ก็จะให้นักเรียนเนี่ยลอกคำถามนะคะ และ เขียนต่ออบตอบนะคะ แล้วก็ขีดเส้นกั้นข้อให้เป็นระเบียบนะคะ นักเรียนจะได้แบบทดสอบทั้งหมด 7 ข้อนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยลองฝึกตอบคำถามดูนะคะ อย่างข้อ1เนี่ยศาสดาของศาสนาพุทธคือใครนะคะ ง่ายๆมากเลยให้นักเรียน ถ้านักเรียนไม่เข้าใจก็นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูในสไลด์เริ่มแรกได้นะคะวิดีโอเก่าๆก็มีนะคะ 2. ศาสดาของศาสนาคริสต์นะคะคือใครนะคะ แล้วก็ข้อ 3 ศาสดาของศาสนาอิสลามคือใครนะคะ ข้อ 4 นักเรียนนับถือศาสนาใดเพราะเหตุใดนะคะ ตอนนี้นักเรียนนับถือศาสนาใด และให้คำตอบเหตุผลมาด้วยนะคะว่าทำไมนักเรียนถึงนับถือศาสนานี้นะคะ 5 หากในสังคมไทยไม่มีศาสนา นักเรียนคิดว่าจะเกิดผลอย่างไรนะคะ อย่างแรกเราต้องเข้าใจว่าศาสนาสอนให้เรามีความรักความสามัคคีใช่ไหมคะ แต่ถ้าสมมติว่าอย่างเราไม่มีศาสนาเกิดขึ้นผลมันจะเป็นอย่างไรนะคะ 6 หลักเบญจศีลหมายถึงอะไรนะคะ ในสไลด์เมื่อกี้นะคะ มีคำตอบให้อยู่นะคะ ข้อที่ 7 หลักเบญจธรรมหมายถึงอะไรนะคะ ให้นักเรียนตอบอบตอบแล้วก็เขียนคำตอบลงมาได้เลยนะคะ ให้นักเรียนเขียนลงในสมุดก็ได้นะคะถ้าใครไม่มีสมุดก็หาสมุดเก่าๆก็ได้ค่ะ สมุดวิชาสังคมป.3 ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใครมีแล้วส่วนใหญ่นักเรียนจะมีสมุดกันอยู่แล้วใช่ไหมคะให้นักเรียนใช้สมุดเล่มไหนก็ได้นะคะ แล้วก็เขียนเป็นประจำวิชาเลยนะคะ เป็นวิชาสังคมศึกษานะคะ แล้วเปิดเทอมเนี่ยเราก็จะใช้เล่มนี้กันนะคะ แล้วก็เปิดเทอมนะคะ มิสจะเก็บคะแนนตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ ก็